นานาเห็นอะไรไหมรถใคร เห็นรถคันนี้ไหม รถแจ็คกี้ แล้วดูเหยื่อ เหยื่อของแจ็คกี้ ส่วนตัวแจ็คกี้อยู่นู่น วันนี้เราก็มาออกหมายกับแจ็คกี้ฟิชชิ่งหนึ่งวัน หมายข้างทางก็เจอหมายตรงไหนก็ตีไปเรื่อยๆแหละ เราก็ไปเรื่อยเนี่ย ผมก็พาแจ็คกี้เนี่ยเขามาหมายนี้ เห็นร่องมันสวย พี่แจ็คเขาก็บอกว่าร่องสวยก็น่าลองหน่อย ดูร่องดูร่อง เห็นร่องไหม ร่องถือว่าใช้ได้ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาแจ็คกี้กัน เหยื่อแจ็คกี้สวยมาก เอาจริงผมเห็นผมเห็นแค่ในรูปนะ พอมาดูตัวจริงอะสวยมาก ส่วนเรื่องการสวะผมว่าการสวะก็ ก็ได้ดีนะ เอานิ้วรูดได้เลยอะไม่ติด ส่วนเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองไปถาม
เป็นไง พร้อมลุยยัง ฮะเอาเหยื่อพี่เล่นเลยเหรอ อ๋อจะเอาไอ้เจนแซดเล่น
ใช่ เอามันชื่อ Gen Z เหรอ
นี่เอาเจนแซดเล่นเลยอ่ะลุยเลยไอ้นี่ลอกโลกันนี่หว่า
ใช่ เอาของใหม่มาลอง
เอาของใหม่มาลอง
เออ
แต่ของพี่มันยังไม่ตอบเลยอะไรของมันก็ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวผมลองนี่ก่อน มา เรามาลองกันดีกว่า เรื่องหน่วง นั่นไง เซตหน่วงก่อน ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยผมว่า ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะ แต่เมื่อกี้ตีไม้แรกก็โดนสวะเลย ติดเข้าเต็มๆ ทำเหยื่อเขาเสียหายหมด นัดออกหมายกับพี่แจ็คเขา ครั้งแรก ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะมาด้วยแหละ ลองทักไปถามเขาดูว่า วันนี้ออกหมายไหมหรือพรุ่งนี้ เขาบอกพรุ่งนี้ออก งั้นก็เป็นงานเดียวของเราเลย แต่ก็ไม่คิดไม่ฝันนะ ว่าพอมาเจอเขาปุ๊บเนี่ย เขาจะให้เหยื่อเรามาเทส เขาบอกว่ามีของฝาก แต่ผมว่าหมายเนี้ยน่าจะมีปลา เพราะผมเห็นปลาขึ้น เล่นเลาะตลิ่งก่อน ย้ำสัก สี่ห้าไม้ ดูว่ามีอาการไหมตลิ่ง เป็นไปได้ไงอ่ะ โหริมตลิ่งสวยๆอย่างนี้ไม่กัด เอ้ย นี่มันกบยางตัวใหม่เลยนะเนี่ย กบยางพาเจ๊ง มาดูสิ วันเนี้ยจะเจ๊งไหม <laughs> เราก็ลองมาดูกันว่ากบยางพาเจ๊งของแจ็คกี้ฟิชชิ่งเนี่ยจะพาเราเจ๊งหรือเปล่า ลองย้ำดูเผื่อมันมีตัวนอนอยู่ เป็นไปได้ไงไม่มีตัวออกมากัดเลย เอ้ยนี่ผมยืนย้ำย้ำนานแล้วนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีตัวออกมากัด หมายก็สวยสวย เราเดินเข้าไปหาแจ็คกี้กันดีกว่า เหยื่อปลอมใคร ดูดูดู action เห็นไหม โห ผมไปมุดอะไรมาวะเนี่ย เดินเข้าไปหาแจ็คกี้กัน ชมเหยื่อกันอีกรอบ เป็นไง กบยางพาเจ๊งของแจ็คกี้ฟิชชิ่ง น่าจะเป็นรุ่น Gen Z ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องดิ ดูไม่ออกเหมือนกันว่าไหนเป็นตัวไหน น่าจะเป็น Gen Z แหละ เห็นเขาบอกอยู่ เรื่องดีไซน์ผมว่าเขาทำออกมาสวยงาม เขาเรียกใบหลิวอะไร ใบหลิวดัด เออ ใบหลิวดัด ส่วนเรื่องลวดลายการสว่างเนี่ย บอกเลยว่าไม่ต้องห่วง ไม่โดน เอานิ้วรูดได้เลยนี่ มันมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนเนี่ย เป็นหลุมอุกกาบาตคอยกันไว้อยู่ แต่ไม่เข้าใจว่าหมายโคตรสวยแต่ไม่มีตัว เราลองตีถอยหลังดีกว่า เผื่อมันนอนอยู่ริมตลิ่ง ดูดูดู action โห action ตีน้ำโคตรดีอะครับปั๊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 บ
Bunda Rahma.
action ตีน้ำดีจัด จะมีตัวโดนไหมวันนี้ อยากจะเดินเข้าไปข้างในนะ แต่แจ็คกี้เขายืนตีอยู่เลยกลัวจะไปทับหมายเขา แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็ไม่ได้ด้วยนะ ต้องขยับเข้าไปทีละนิดอะ ข้ามไปฝั่งนู้นก็ข้ามไม่ได้ด้วย ไม่มีที่ข้าม เอา
ลืมเปิดรอบ
<laughs> มาดูแจ็คกี้ตีกัน
นี่ไง ปัญหาของโลกันโลกแตกใช้แล้วชอบหลุดออกมา ต้องมานั่งจัดทรงตลอด เหลือจะเชื่อเลย
สู้ตัวนี้ก็ไม่ได้นี่ ตัวนี้ยังไม่หลุดเลย
นี่คืออะไรอวยอวยของพี่
<laughs> ไว้หน่อยของปี เนี่ย เอา โหมาลมมาพอดีด้วย โห จะให้จมน้ำก็ไม่จมด้วยนะ มันช่างหยามเรายิ่งนัก กัดต่อหน้าเลยอะ แต่มันไม่เอาเหยื่อเรา น่าเสียดายมากเลย เราข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นได้ น่าจะบันเทิง ตัดจบเลยมั้ง โห ตีไกลมากอะ น้ำหนักถือว่าดีเลย ตัวนี้ต้องกอยังไงพี่กอเร็วหรือกอช้า
กอกอก็เร็วอยู่นะ ไม่ต้องเร็วมากอะเรื่อยๆอะ
โอเค เราต้องถามก่อน เราไปกอมั่วไม่ได้หรอก เราไม่รู้ action เหยื่อเขา น่าจะกอประมาณนี้แหละ ให้ใบหลิวมันตีน้ำแรงๆ แดดมันแรงไปหรือเปล่าวะ ปลาเลยไม่กัด เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่า หมายสวยแต่มันไม่กัดเลย เป็นร่องน้ำที่แบบว่าสวยมาก เห็นแต่หาง แต่ไม่กัดสักตัว เรามาลองของเราบ้างดีกว่า วันนี้เราจะพาแจ็คกี้เข้ามาแห้วแล้วป่าวะ ไม่น่าจะแห้วหรอก เขาใช้เหยื่อโลกัน ส่วนเราใช้พลาสติก โอ้ย ก็ไม่ได้ติดอะไรมานี่หว่า ทำไม action มันเป๋วะ ไอหมาเวรมึงอย่าเห่าสิ หมายลับ แต่ทำไมไม่มีปลาเลย เอาจริงๆมันสมควรที่จะกัดนะ เหมือนว่าแจ็คกี้จะโดนแล้ว อ้าว ดึงออกไหมพี่ อยู่ตรงไหน พี่ขี่กระบะเป็นไหม
กระบะเป็นทำไม
กระบะปูนนะ
กระบะปูนคือ
ที่นั่งบนกระบะแล้วก็พายไป
อ๋อพายไปนะพายเรือนะ
ใช่ ใช่ เหมือนพายเรือ
เออก็ได้อยู่ถ้าพายเรือ
เดี๋ยวผมไปเอาให้ เหยื่อติด
เหยื่อติด
และฉากต่อไปมีลุ้นแน่นอน ลุ้นว่าเขาจะล่วงน้ำไหม เดี๋ยวขอตัวไปเอากระบะปูนแป๊บนึง
One eternity later.
เฮ้ยเหลือตัว
ช็อตเด็ด
ฝากกระเป๋าด้วยแล้วกัน
จะลุ่งหรือจะล่วง
ไป
ใช้เหยื่อโลกันพาเสียวเลย
ไป เออโลกันพาเสียวของแท้เลย
เฮ้ยพี่พี่ระวัง โทรส่งโทรศัพท์เอาออกมายัง
อยู่ในกระเป๋าหมดเลย
โอเค
ไม่มีอะไรแล้ว
ระวังนะ เป็นการตกปลาที่ลุ้นระทึกมาก
การตกปลาที่ดีมากเฮ้ยนี่ไงที่เขาบอกอ่ะอยากพายเรือ
อย่าเออเนี่ยพี่ คลองอยู่ข้างหลังเนี่ย เอากระบะไปพายเรือตกปลา
เดี๋ยวค่อยไปเอารอกแล้วกันปะ ขอพายก่อน
พายยังไงก็ได้ไม่จม หลุดตรงนี้ไปพี่ก็สบายแล้ว
เฮ้ย feeling ดีว่ะตกปลาพายเรือ
ไปเดี๋ยวเราไปรอเขาฝั่งนู้นดีกว่า ยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมาเอารอก นี่ก็เป็นเบ็ดแจ็คกี้ เหยื่อเขาติดอยู่ฝั่งนู้น
ดูดิติดโง่ๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีจ้าโลกันเป็นไงจ้าติดได้ง่ายมาก
โอ้หมุนขวาไงวะเนี่ย
เออดีเว้ย
ตอนไปไม่เท่าไหร่หรอก มาดูตอนกลับกันดีกว่า
นี่นะฮะชีวิต ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ ต้องพายเรือเก็บเหยื่อ
ไป ไปรอฝั่งนู้น เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นโลกันนะ อย่างที่นาตุ้มว่าโลกันพาเสียว เสียวจริงๆ เสียวล่วงน้ำนะสิ เป็นเหยื่อที่อันตรายมาก มาแล้ว
มาแล้วจ้ะ แต่มันก็พายได้นะ
ผมก็มีความคิดอยู่ว่าจะเอาไปพายหลังคลองดีไหม
แต่มันมันหมุนไปมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นลำบากนะ พี่ต้องเอาเชือกให้ผมก่อน โอ้ตรงนี้น้ำแล้วนี่หว่า ดึงเลยนะ อ่ะขึ้นนะ ผมดึงยื้อไว้อยู่ มาแล้ว
โลกันตัวเดียวเล่นกูแล้ว
มีกัด มีกัด เมื่อกี้มีกัดครับ กัดแล้วหายเลย หาเรื่อยๆ อย่าบอกนะว่ากัดแล้วหายเลยอะใบหลิวออกได้ไม่เต็มที่เลย โห เสียดายมาก กัดแล้วหายเลย อุ้ย โหยกัดดุมาก เหยื่อลงแล้วไล่กัดเลยอะเรียบร้อยโดน อยู่ไหมโอ้ยไม่อยู่ ก็ผลสรุปคลิปนี้ผมกับแจ็คกี้ฟิชชิ่งได้ออกหมายข้างทางหนึ่งวันเนี่ย ผลสรุปว่าเราแห้วกันทั้งคู่ แห้วเพราะอะไร แห้วเพราะแดดร้อนมากเลย มันร้อนแบบร้อนไม่ไหวเลยอะพวกผมก็เลยต้องพักไม่ไหว มันร้อนเกิน แล้วก็ขอขอบคุณแจ็คกี้ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ที่มอบเหยื่ออ่ากบยางให้ผม ตัวที่ผมใช้อยู่ก็น่าจะเป็นกบยางพาเจ๊งเจนแซด ก็เป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมกับพี่แจ็คกี้เนี่ย จะมาแก้มือใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
Twelve in the morning, pop shells for a living in. Baby, gon' smell blood trail every minute. Road wave and you niggas no fair. When I hit 'em every time I see a pig, I don't hesitate to kill 'em in no.